ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทางช่อง Arksylum นะครับจะมีไลฟ์ที่เล่นกับคนดูครับทุกๆสัปดาห์นะครับช่วงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากมาเล่นกับผมนะครับเล่นกันสนุกขำๆนะครับก็สามารถมาจอยกันได้นะครับช่วงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ครับทีนี้นะครับปกติเวลาที่ผมเล่นกับคนดูนะครับผมมักจะเล่น deck Arishem เป็นหลักนะครับเนื่องจากว่า deck Arishem มันค่อนข้างจะเล่นง่ายครับแล้วก็เราเล่นสบายๆครับเล่นทุกอย่างไปตามมือที่เรามี เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ก็เลยจะลองมาแนะนำ deck Arishem แบบคร่าวๆให้ฟังนะครับซึ่งก็จะเอาไฮไลท์จากที่เล่นกับคนดูเนี่ยนะครับมาลงให้ดู ซึ่งตัว deck Arishem เนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันอธิบายได้ค่อนข้างง่ายครับเนื่องจากว่ามันมีกิมมิคไม่ค่อยเยอะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ ก็ต้องเริ่มกันแบบนี้ก่อนนะครับว่าตัวของ Arishem เนี่ยนะครับเข้าเกมมาประมาณช่วงกลางปีครับประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาสักเดือนนึงนะครับผมไม่แน่ใจ ซึ่ง Arishem พอเข้ามาแล้วนะครับก็ถูก nerf บ่อยมากๆครับด้วยความที่ว่าการ์ดมันเนี่ยโกงซะจนแบบว่าเปลี่ยน meta ทุกอย่างของเกมไปหมดเลยนะครับทำให้ตัว Arishem เนี่ยถูก nerf ครั้งแล้วครั้งเล่าครับแต่ในที่สุดครับหลังจากถูก nerf ครั้งสุดท้าย Arishem ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ครับแต่ความเก่งมันก็จะลดลงไปแล้วครับแต่ก็อยู่ในระดับที่เล่นได้ครับผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แนะนำการ์ด pool ห้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่า Arishem นะครับถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งครับที่ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นคนอื่นทุกคนควรจะมีครับโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับถ้าได้ Arishem มาหนึ่งใบอย่างน้อยคุณได้ deck เล่นดีๆหนึ่ง deck ครับซึ่งเป็น deck ที่ผมเชื่อว่าน่าจะพาทุกคนไป rank หนึ่งร้อยได้เลยนะครับไม่ยากจนเกินไป ตัว Arishem นะครับเป็นการ์ดเจ็ด Energy พลังเจ็ดครับความสามารถครับเมื่อเริ่มเกมครับ Arishem จะสับการ์ดใหม่สิบสองใบเข้าไปใน deck ของเราครับแล้วตั้งแต่ turn สามเป็นต้นไปนะครับเราจะมี Energy สูงสุดเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย หมายความว่า turn หนึ่ง turn สองครับเราจะยังมี Energy ปกติครับหนึ่งหน่วยสองหน่วยตามปกติ แต่ turn สามครับเราจะมีสี่ Energy turn สี่มีห้า Energy turn ห้ามีหก Energy turn หกมีเจ็ด Energy และเกมไหนมีเจ็ด turn นะครับ turn ที่เจ็ดก็จะมีแปด Energy ครับ ทีนี้นะครับถ้าที่ผมสังเกตนะครับการ์ดที่สับเข้าไปใหม่สิบสองใบเนี่ยนะครับในตัวสิบสองใบเนี่ยมันจะไม่ใช่การ์ดที่ซ้ำกันเลยครับแต่ไอตัวสิบสองใบที่สับเข้าไปใหม่นะครับมันอาจจะไปซ้ำกับการ์ดที่เราใส่ไว้ใน deck อยู่แล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดเราเจอคู่ต่อสู้เล่นนะครับเราเห็นการ์ดที่เป็นตัวเดียวกันแต่มีสองใบนะครับคอยคิดไว้ว่าใบหนึ่งมาจาก deck ของเขาตั้งแต่เริ่มต้น กับอีกใบหนึ่งมาจากใบที่ Arishem เสกให้ตอนต้นเกมนั่นเองครับ ทีนี้ถามว่าความเก่งของ Arishem มันเป็นแบบไหนนะครับก็ต้องบอกว่าความเก่งขั้นแรกครับก็คือ Arishem นะครับจะได้ Energy สูงสุดเพิ่มขึ้นตั้งแต่ turn สามเป็นต้นไปนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถเล่นการ์ดได้มากกว่าอีกฝั่งครับ สามารถที่จะโกง mana ได้มากกว่าอีกฝั่ง ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถเล่นการ์ดค่าร่ายหกตัวเก่งๆครับได้ตั้งแต่ turn ห้านั่นเองครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ deck Arishem เก่งนะครับก็คือเราไม่สามารถคาดเดาได้ครับ deck Arishem นะครับจะต้องใส่การ์ดเข้าไปใน deck เพิ่มเติม สิบสอง ใบแบบสุ่ม เพราะฉะนั้นนะครับเวลาคู่ต่อสู้เจอนะครับจะไม่สามารถคาดเดาได้ครับว่าสิ่งที่กำลังจะเจอใน turn นี้ หรือสิ่งที่กำลังจะเจอใน turn ต่อไปนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับแน่นอนครับไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้คนเดียวเราเองก็คาดเดาตัวเองไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่ Arishem จะใส่ให้เรามานั้นจะเป็นอะไร แล้วเราจะจั่วได้อะไรขึ้นมาบ้าง เพราะการ์ดใน deck เราจะมีเริ่มต้นคือ ยี่สิบสี่ ใบ เพราะฉะนั้นนะครับ Arishem อาจจะจั่วสิ่งที่ไม่ดีมาให้เราก็ได้ทำให้เราแพ้ก็ได้เช่นกัน แต่อย่างน้อยๆนะครับในฐานะที่เป็นคนเล่นเองนะครับเราก็ยังสามารถที่จะรู้ได้ครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะเล่นจะมีอะไรบ้างนะครับขอบเขตในการเล่นจะมีรูปแบบไหนนะครับแตกต่างจากคู่ต่อสู้นะครับซึ่งจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ Arishem นะครับใน rank ก็สามารถเล่นได้นะครับถ้าไม่โดน deck แก้ทางมากจนเกินไป ส่วนใน Conquest ครับก็สามารถเล่นได้สบายนะ โดยเฉพาะใน Conquest นะครับซึ่งปกติการเล่นเรามีหลาย ๆ รอบครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับพอผ่านไปหลาย ๆ รอบเนี่ยจะเริ่มจำได้ครับว่าการ์ดใน deck เรามีอะไรบ้าง แต่พอเราเล่น deck Arishem ครับต่อให้อีกฝั่งก็จำการ์ดใน deck เราได้ทั้งหมด สิบสอง ใบ ก็ไม่สามารถรู้ได้อยู่ดีครับว่าการ์ดอีก สิบสอง ใบที่จะถูกสับในแต่ละเริ่มเกมนั้นนะครับจะเป็นการ์ดอะไรบ้าง ก็จะทำให้การ play around การ์ดต่าง ๆ นะครับทำได้ยากมาก ๆ ขึ้นครับ ทีนี้นะครับตัวของ Arishem เองนะครับถ้าคุณได้แค่ Arishem ใบเดียว คุณก็สามารถสร้าง deck ได้เลยครับคุณสามารถหยิบจับการ์ดอะไรนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปได้สบายๆเลยครับไม่ต้องไปคิดมาก แต่ถ้าเกิดว่าให้ผม guideline นิดหน่อยแล้วกันนะครับว่าการ์ดใบไหนล่ะการ์ดชุดไหนล่ะที่มันเหมาะกับ Arishem นะครับผมก็จะไกด์ให้เป็นชุดๆดังนี้นะครับการ์ดกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มการ์ดที่เอาไว้เล่นกับการ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เริ่มต้นของ Arishem ครับยกตัวอย่างเช่นการ์ดอย่าง Quinjet นะครับ Quinjet เป็นการ์ดหนึ่ง Energy พลังสองครับความสามารถต่อเนื่องก็คือการ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เริ่มต้นของคุณจะใช้ Energy ลดลง หนึ่ง หน่วยนะครับนั่นหมายความว่าการ์ดทั้ง สิบสอง ใบของ Arishem ที่ถูกสับเข้าไปใน deck นะครับจะมีค่าร่ายลดลง หนึ่ง หน่วยครับถ้าเกิดเรามีการ์ดอย่าง Quinjet อยู่บนสนาม ก็ทำให้เราสามารถเล่นการ์ดต่างๆได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทีนี้ถ้าเราใส่ Quinjet มาแล้วนะครับการ์ดใบอื่นๆที่ช่วยใส่การ์ดขึ้นมาก็สำคัญหมดนะครับก็สามารถใส่ได้การ์ดอย่างเคเบิลนะครับที่จะจั่วการ์ดจาก deck คู่ต่อสู้ขึ้นมาบนมือเรานะครับการ์ดแบบนั้นก็สามารถถูกลดค่าร่ายจาก Quinjet ได้ด้วยนะครับการ์ดอย่าง Iron Patriot นะครับ Season Pass เดือนที่แล้วนะครับก็สำคัญนะครับสามารถที่จะใส่การ์ดเก่งๆขึ้นมาให้เราได้นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราชนะนะครับการ์ดนั้นยิ่งถูกลดค่าร่ายลงไปนะครับทำให้เราสามารถลงการ์ดเก่งๆได้ง่ายยิ่งขึ้นการ์ดอย่าง Agent Coulson ครับจะเสกการ์ดร่ายสี่กับร่ายห้าอย่างละใบขึ้นมือเรานะครับถ้าเกิดเรามี Quinjet อยู่นะครับการ์ดพวกนั้นก็จะเหลือค่าร่ายแค่สามกับสี่เท่านั้นเองทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับหรือบางคนก็จะใส่การ์ดอย่างพวก Nick Fury ครับจะเสกการ์ดร่ายหกทั้งหมดสามใบขึ้นมาครับทำให้เรามีการ์ดปิดเกมเก่งๆเพิ่มขึ้นนะครับและก็แน่นอนครับเมื่อเรามีการ์ดที่ไม่ได้มาจาก deck เยอะๆบนสนามนะครับการ์ดอย่าง Mockingbird ครับก็จะลดค่าร่ายตัวเองตามลงไปพอ Mockingbird นะครับจะลดค่าร่ายตัวเองหนึ่งหน่วย ทุกๆการ์ดหนึ่งใบที่ไม่ได้เริ่มต้นมาจากใน deck เราครับที่อยู่บนสนาม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น deck Arishem นะครับจะเกิดสถานการณ์นี้บ่อยมากก็คือ Mockingbird จะมีค่าร่ายศูนย์นะครับแล้วทำให้คุณสามารถลงฟรีๆได้เลยใน turn ท้ายๆนะครับเป็นการเติมพลังในเลนแรงๆครับแล้วทำให้อีกฝั่งคาดเดาได้ลำบากพอสมควรครับว่าจะเจอ Mockingbird ใน turn ไหนนะครับแล้วก็จะเจอ Mockingbird ในค่าร่ายเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้นะครับใน deck Arishem นะก็เหมาะกับการใส่การ์ดแก้ทางชนิดต่างๆนะครับที่เรียกว่า tech card นะครับยกตัวอย่างเช่นการ์ดอย่าง Mobius Mobius ครับหรือ สาม เอ็ม นะการ์ดใบนี้ทำให้การ์ดของเรา Energy ไม่เพิ่มขึ้นนะครับบางทีเรามี location อย่าง Sandbar ที่ทำให้การ์ดของเรามีค่าร่ายเพิ่มขึ้นนะครับหรืออีกฝั่งเล่นการ์ดอย่าง Gorgon นะครับทำให้การ์ดของเราค่าร่ายเพิ่มขึ้น Mobius M Mobius ก็ทำให้ค่าร่ายของเราไม่เพิ่มขึ้นนะครับและทำให้การ์ดของอีกฝั่งค่าร่ายไม่ถูกลดลงด้วยครับการ์ดอย่าง Red Guardian นะครับปัจจุบันคนใส่กันแทบทุก deck เลยครับเป็น tech card ที่ดีมากนะครับโหม่งการ์ดหนึ่งใบทำให้การ์ดใบนั้นลดพลังลงสองหน่วยและเอฟเฟกของการ์ดใบนั้นใช้งานไม่ได้นะครับก็ทำให้ตัด combo ของอีกฝั่งได้ดีมากๆครับการ์ดต่อไปอย่างช้างฉีพ่อหนุ่มมังกรครับก็ไม่ต้องพูดสาธยายบรรยายความสามารถเยอะนะครับก็มีความสามารถที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับสามารถที่จะต่อยการ์ดที่มีพลังสิบหน่วยขึ้นไปของอีกฝั่งนะครับได้ทุกใบในเลนนั้นนะครับถ้าช่วงนั้นคุณเจอ deck ต่อเนื่องบ่อยๆครับคุณก็แค่ใส่การ์ดอย่าง Enchantress เข้าไปนะครับเพื่อใบความสามารถต่อเนื่องของอีกฝั่งทุกใบนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับอย่าให้ Enchantress ใบฝั่งเรานะโดยเฉพาะการ์ดอย่าง Quinjet นะครับถ้า Quinjet โดนใบก็อาจจะทำให้เล่นการ์ดอื่นได้ช้าลงนั่นเองครับ และอีกใบหนึ่งที่โดดเด่นกับ deck Arishem มากก็คือการ์ดอย่าง Legion ครับ ห้า Energy พลัง เจ็ด ครับความสามารถเปิดตัวครับจะแทนพื้นที่อื่นๆด้วยพื้นที่นี้ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าลง Legion ในเลนซ้ายนะครับพื้นที่ของเลนขวากับพื้นที่ของเลนกลางครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ของเลนซ้ายครับ Legion สามารถแก้ทางการ์ดในหลายรูปแบบนะครับบางครั้งเลนสามเลนนะมีหนึ่งเลนที่ดีกับเราอีกสองเลนที่ไม่ดีกับเราครับเราก็แค่เอา Legion ลงไปเปลี่ยนครับให้ทุกเลนนะครับกลายเป็น location ที่ดีกับเราหรือที่ดีๆมากๆนะครับ Legion ก็สามารถแก้ทางอย่าง Magik ได้ครับเพราะว่า Magik นั้นครับจะสร้าง Limbo ซึ่งเล่นได้เจ็ด turn Legion นะครับในช่วงประมาณ turn หกนะครับสามารถเปลี่ยน Limbo ให้กลายเป็นอีก location หนึ่งได้ทำให้เกมจบแค่หก turn นะครับทำให้ combo ที่อีกฝั่งวาดฝันมานะครับที่จะเล่นใน turn เจ็ดนะครับก็ต้องจบเกมตั้งแต่ turn หกนั่นเองครับนอกจากนี้เทคการ์ดอื่นๆก็ยังใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณเจอ deck ประเภทไหนบ่อยๆครับคุณก็จะใส่การ์ดแก้ทางประเภทนั้นเข้ามามากขึ้นครับเช่นเดียวกับ part ที่แล้วนะครับตัวการ์ดที่ใส่การ์ดนะครับคุณสามารถใส่อื่นๆได้เพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการ์ดอย่าง Valentina การ์ดอย่าง Agent สิบสามก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นการ์ดเหล่านั้นนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มการ์ดที่ผมว่ากำลังดีในช่วงนี้นะครับชุดแรกก็เป็น Doom ครับ Doom สองศูนย์เก้าเก้า กับ Doom ธรรมดานะครับสองใบนี้ถ้าจะเล่นต้องใส่เข้าไปคู่กันนะครับหลายคนก็พอจะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะครับว่า Doom สองศูนย์เก้าเก้า นี้นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับคุณเล่นการ์ดแค่ turn ละหนึ่งใบนะครับก็จะเสกตัวของ Doombot ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าคุณมีการ์ดอย่าง Doctor Doom ตัวนี้ด้วยนะครับ Doctor Doom ตัวนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ turn ห้านะครับส่วน Doom สองศูนย์เก้าเก้า เล่นได้ตั้งแต่ turn สามครับอีกหนึ่งใบที่ดีสำหรับ deck Arishem ก็คือ Galacta ครับ Galacta เป็นการ์ดสี่ Energy พลัง หก ครับความสามารถก็คือในแต่ละ turn ครับการ์ดใบแรกสุดที่คุณลงในพื้นที่อื่นนะครับจะได้บวก สาม พลังต่อสู้นะครับ Galacta นะครับเป็นการ์ดสี่ Energy ซึ่งคุณสามารถลงได้ตั้งแต่ turn สามนะครับถ้าคุณเล่น Arishem นะครับหลังจากนั้นนะครับใน turn ต่อๆไปคุณลงการ์ดใบแรกนะครับในเลนอื่นที่ไม่ได้เลนเดียวกับ Galacta นะ Galacta จะ buff การ์ดใบนั้นให้ สาม หน่วยนะครับถ้าได้ buff การ์ดใน turn สี่ turn ห้า turn หกเท่ากับ Galacta จะกลายเป็นการ์ดสี่ Energy พลัง สิบห้า หน่วยเลยนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ทำ value สูงได้มากๆสำหรับ deck Arishem ครับและสุดท้ายแน่นอนครับเมื่อคุณเล่น deck Arishem นะครับมันมีโอกาสที่ใน turn สุดท้ายนะครับแต้มคุณจะนำอยู่แล้วเนื่องจากว่าคุณสามารถลงการ์ดที่มีค่าร่ายได้สูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับการเล่นการ์ดอย่าง Alioth ก็ดีนะครับ Alioth จะช่วยเป่าครับทำให้การ์ดที่จะเปิดในเลนนั้นนะครับมันใช้งานไม่ได้เลยสักใบครับก็เป็นการ์ดที่เอาไว้หยุด combo นะครับของอีกฝั่งได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเดาให้แม่นๆหน่อยนะครับถ้าเดาผิดเราก็อาจจะเป็นฝั่งแพ้ได้เหมือนกันครับส่วนตรงนี้ก็เป็น deck Arishem ที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าก็ใส่การ์ดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับหลายคนสามารถหยิบจับหรือเปลี่ยนเป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบได้นะครับอย่างผมเองนะครับเจอ deck ต่อเนื่องบ่อยก็ใส่อย่าง Enchantress นะครับเจอการ์ดตัวใหญ่ๆก็ใส่ Shang-Chi เข้ามากันนะครับเจอตัวของ Magik ก็ใส่ Legion เข้ามาแก้ Limbo นะครับเจอตัวเล็กๆแต่เอฟเฟกต์เก่งๆนะครับก็จะใส่การ์ดอย่างพวก Red Guardian มาหม่งนะครับส่วนการ์ดอื่นๆก็เป็นไปตามที่คุณเห็นในภาพนี้เลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับ deck Arishem เล่นง่ายครับคุณมีแค่ Arishem ใบเดียวนะครับคุณก็สามารถหยิบจับการ์ดง่ายๆครับเข้าไปใส่ได้เลยยกตัวอย่างเช่น Shang-Chi หรือ Enchantress นะครับเป็นการ์ดผู้ต่ำๆซึ่งคุณสามารถหยิบจับมาใส่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่า deck Arishem มีวิธีการจัด deck ที่ไม่ยากครับขอแค่ว่าคุณมี Arishem ตัวเนี้ยหนึ่งใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณก็หาการ์ดอื่นๆมาเสริมให้มันเป็นชิ้นเป็นอันได้นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ของทุกสัปดาห์นะครับเราจะมีเล่นกับคนดูนะครับใครสนใจก็มาจอยได้ครับและถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับคลิปแนะนำ deck แบบนี้นะซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะแนะนำ deck ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า deck Arishem มันก็มีให้แนะนำแค่นี้แหละครับก็รบกวนกดไลค์นะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับใครยังไม่เคยกด sub รบกวนกด sub ผมหน่อยนะครับตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้ห้าร้อยแล้วนะครับใกล้ห้าร้อย sub มากๆแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันในเกมเลยครับผม มาครับเรามาถึงรอบห้าแล้วนะครับ รอบนี้คะแนนเริ่มเป็นเริ่มต้นสองหน่วยแล้วนะครับ โอ้มาแล้วครับลุงเบนนี่ดีนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีคิวมองเกอร์นะ ถ้าอีกฝั่งเขาเล่นคิวมองเกอร์ลุงเบนผมก็ได้เกิดนะครับ สวัสดีคุณอาร์มอย่างนี้ด้วยครับได้ครับเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องไว้ให้นะครับแล้วก็ มาลุ้นกันครับว่า ใครจะเป็นท่านต่อไปนะครับ โอเคเกมนี้ผมจะมีแผนการนะครับ เซบาสเตียนชอครับเกมนี้ผมมีแผนการนะครับผมเล่นมาจิกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลักไก่เล่นลีเจียน turn หกครับเพื่อทำลายลิมโบตอนสุดท้ายครับ ทำให้ คุณโดจินไม่ทันตั้งตัวนะครับแบบนี้ ต้องมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ กาเล็กต้าเลยครับ เป็นไวท์ควีนครับน่าจะก๊อปไม่รู้ก๊อปลีเจียนหรือก๊อปเลสเกลเราไปครับ ผมมีแผนการแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนทุกเลนให้เป็นแรปเตอร์เลยครับ เป็นแผนการร้ายครับ นี่แหละครับแผนการร้ายครับ เรามาครับลุงเบนตายแล้วครับเป็นสไปเดอร์แมนครับ โอ้แล้วก่อนนะ โอ้โหชนะได้ครับ นี่คือแผนการของเราในตานี้นะครับ เล่นมาจิก หลอกว่าจะมีเจ็ด turn ครับ แล้วใช้ตัวของ ดีเจียนครับเปลี่ยนให้กลับมาเป็นหก turn เหมือนเดิมนะครับเป็นการหลอก turn อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับขอบคุณคุณโดจินนะครับที่มาร่วมสนุกเป็นท่านแรกนะครับของวันนี้นะครับ อืม location นี้ดีกับเรามากนะครับ location คินนะ ผมว่า location คินดีกับเรามากนะครับ เพราะว่า เอ่อการเล่น deck เบลมันต้องยกขึ้นยกลงตลอดนะครับ แต่ว่า location คินเนี้ยนะครับ มันจะมันหลัง turn หลัง turn สี่มันเล่นอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผม snap ไปเลยครับ ใจต้องถึงครับ มาเลยครับ โอ้บาส turn หนึ่งน่ากลัวนะครับเนี่ย
ทันเวลาพอดี
เล่นพี่เฟนติเนลก่อนครับ โอ้ เป็นพี่หัวคินตอนเลสครับ turn หน้ามาแน่ครับแบบนี้ ชางฉีเหรอครับ ชางฉีไม่ช่วยนะครับ โอ้เดอะฮูดมาแล้วครับ เสก demon ขึ้นมือสองใบครับ โอ้เสกอีกใบหนึ่งเป็นสามใบเหรอครับ อืม กาแล็กต้าเหรอครับ โอเค เราล็อกหลบได้นะครับ แต่ว่า เราจะไปยังไงกันต่อครับเนี่ย ผมน่าจะย้ายตัวของน็อกเทิร์นมาเลนนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นตัวของ นี่ครับ เล่นกาแล็กต้า แล้ว buff ด้วยโดมิโนแบบนี้ครับ เปลี่ยน location นะ turn หน้าเรากลับมาลงเลนซ้ายได้นะครับ อืม ดีกับเรานะครับเนี่ย location นี้ หรือเปล่าครับ หรือดีกับเขาครับ แบบนี้ดีกว่าครับ อ่าวันนี้ได้ลุ้นครับ โอ้โห ลงแน่นครับ ลงแน่น แต่ว่าเรา ชนะได้ไหมครับ เหมือนผมจะแพ้นะครับเนี่ย โอ้แพ้หนึ่งคะแนนครับ โอ้โห แพ้เลยครับ แพ้หนึ่งคะแนนครับเลน โอเคครับ คุณคุณเอิญนะครับ ไม่ไหวครับ เด็กเบลนะครับ ได้ buff มาใหม่นะครับ ถ้าใครไม่มี deck เล่นนะ แล้วมีการ์ดครบนะครับ เด็กเบลน่าสนใจมากนะครับ ได้ buff มาแรงมากครับ โล่ของ Spider-Ham ไปทุบอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ แต่พลังแต่อยากจะเล่นมานาให้ครบก่อนครับ เออเออเล่นเล่นได้เล่นตัวของ กาแล็กต้าก่อนนะครับ มีลุงเบนครับ มาแล้วครับ ลุงเบนมาแล้วครับ ถ้ามีโหลดหมดแรงนะครับ แบบแบนการ์ดแบบให้ผู้เล่นกดแบนเอง อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่ว่ามัน น่าจะใช้เวลาจัด deck กันนานครับ น่าจะเหนื่อยครับ อ่าการนี้ก็ถือว่าดีกับเราครับ แบ็คโบนะครับ แบ็คโบ ได้ไอรอนแมนแล้วนะครับ โอเคครับ อืม เอาไหนดีครับ เจ้าแบ็คโบหรือว่าเจ้าลีดนะครับ เอาแบ็คโบก่อนละกันนะครับ เอาเริ่มเบาๆที่แบ็คโบก่อนครับ มาครับ ตัดหนึ่งใบครับ อาจจะโดนมิสทีกได้ครับ อาจจะโดนมิสทีกได้ อาจจะโดน ใบที่มีพลังต่ำสุดนะครับ แบ็คโบตัดแล้วครับ ตัดมูนสโตนเหรอครับ ถ้าตัดมูนสโตนหมายความว่าอะไรครับทุกคน หมายความว่าในมือเขานะครับ Energy ใบอื่นนะครับ มากกว่ามูนสโตนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นการ์ดอย่างพวก Living Tribunal นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาของ Leech ครับ Leech มาแล้ว แล้วก็ได้เวลาทำลายลุงเบนครับ ให้เป็น Spider-Man ครับ Leech ครับ แดกไม่โดนครับ แต่ว่า Deadlock ครับ โดนลุงเบนครับ Spider-Man มาแล้ว เซล่าครับ แล้วก็ได้เวลาครับจัดการตัวของพี่เลดการ์เดียนครับ นะ หรือแม้แปลกๆก็คือโหมดเนื้อเรื่องเล่นได้แค่การที่อยู่ในเรื่องนั้นๆของตัวละครรางวัลเป็น อี พี ถัดไปคล้ายๆกับเกม Hearthstone นะครับ เกม Hearthstone เมื่อก่อนก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะครับให้เราได้เล่นนะแล้วก็ได้ของรางวัลต่างๆอันนั้นก็ได้ครับแต่ว่าผมคิดว่า ผู้พัฒนาน่าจะขี้เกียจนะครับวางเนื้อเรื่องแบบนั้นนะสุดท้ายคงเล่นเป็นโหมดที่แข่งกันมากกว่าครับ สุดท้ายคงเล่นเป็นโหมดที่แข่งกันเองมากกว่านะครับ เป็นกัปตันอเมริกาครับ ที่คิดบทโหมดอย่างอาสมเนี่ยเป็นโหมดที่ดีแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ นะ อย่างนั้นโหมดนี้ก็มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับคือการชนะที่ไม่ต้องจบที่หก turn แบบปกตินะครับ ไม่แน่อนาคตอาจจะมีแบบนี้เพิ่มมาอีกก็ได้ครับ อนาคตอาจจะมีแบบนี้ขึ้นมาอีกก็ได้ครับ ขอบคุณคุณเอ่อ นมนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ตอนนี้ฝั่งเหลือพลังสองต่อสองเท่ากันนะครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแน่นอนครับ ต้องรีบลงเลนนี้ให้เต็มครับ ไม่ลงถ้าลง location นี้ไม่เต็มเราแย่แน่นอนครับ อีกฝั่งเขา พาเราไปดึงเรามาอยู่เลนนี้คือเราตายแน่นอนนะครับ นั่นเลยครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน location เป็นคุณหลุนนะครับ turn หน้านะครับ อีกฝั่งเวลาเขาย้ายการ์ดอะไรบางอย่างของเรานะครับ เขาจะต้องเอ่อ บวกพลังให้เราด้วยครับมาเลยครับคุณหลุนมาเลยครับ บ่วงมาแล้วครับ เราจะมุ่งบ่วงได้ทันไหมครับ เราจะมุ่งบ่วงได้ทันไหมครับ ผมไม่รู้เขามีอะไรนะครับที่เขาจะมาเล่นได้นะครับแต่ถ้าเขาเล่นตัวดึงนะ เราก็จะได้บวกพลังนะครับตัวดึงต่างๆนะครับ อ่าไม่ดีแล้วครับ เขาน่าจะเล่นตัวของ ดูมครับเขาน่าจะเล่นดูมนะผมว่า ดูมเขาจะเสกมาได้เป็นพลังสิบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แบบนี้ครับ โอ้ เล่นอะไรครับเนี่ย ดูมครับนะอีกฝั่งเขากลัวผมเล่นอะไรออดเผาที่ เลนซ้ายครับเขาเลยล็อกหลบล็อกหลบนิดหน่อยครับ เกือบหลับนะครับเกมนี้แต่ว่ากลับมาได้ครับขอบคุณคุณสมดุยนะครับ อืมทิ้งเรดการ์เดียนครับทิ้งก่อโอ้ดีครับทิ้งก่อดีครับ สแนปไปเลยครับทิ้งก่อ โอ้ผม โดนเขาล็อกหลบอีกทีนึงครับเนี่ย แย่แล้วครับนี้ อื้อหือ นี่ตาม curve หมดเลยนะครับเนี่ย โอ้ลาฟี่ก็มีแหละครับ เสียดายครับระบับกัปตันมาเวลพลังได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่เอาให้เต็มที่นะครับได้เท่านี้นะครับ ล็อกเก็ตและคู่เราไหวครับเท่าเก็ตคือเราไหวครับ รู้ไปไหนแล้วก็ไหวครับ นี่ครับพอเป็นสิบแล้วเฟอร์เทอร์ได้พลังเพิ่มครับ ใช่ครับแล้วเอนชานครับนี่แหละครับที่เราบอกเราไหวครับเกมนี้ ไหวครับไหว โอเค ไม่โยนนะครับผมมีเฟอร์เทอร์นะฮะเราคำนวณแล้วครับลง เอ้าคุณเอนจินบอก ไปเลยครับโอเคขอบคุณคุณ เอนจินมากครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ขอบคุณนะครับ